มัก 5 เนาะค่ะ งวดนี้มัก 5 มัก 5 ผู้ใดมัก 5 กะไปวิ่งไปรูดเอาเด้อ หม่องเจริญเจริญข้อยบ่ค่อยไปดอกพี่น้อง ไกลปานใดก็ได้มา แต่ข้อยเชื่อว่าข้อยมาข้อยได้สามโตพร้อม งวดนี้ สองโตบ่เอาดอกค่ะ เพราะว่าถืกดูแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญเปิดโชคเปิดลาภอยู่วัดแก่งคอยเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะจุดแนวทางโชคลาภให้ประจำวันที่ 1 มิถุนาเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะ บุญใดที่เฮ็ดมาก็ขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอเลขธูปแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ก็ฮอดแล้วเนาะค่ะ วัดแก่งคอยเนาะค่ะพี่น้อง สถานที่ที่ได้โชคลาภ 87 เนาะค่ะพี่น้อง มาครั้งใดบ่มีบ่ได้ มายามใดก็ต้องได้ เดี๋ยวไปทำบุญแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญ ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ขวามือก็จะเป็นองค์ท่านแม่เนาะค่ะพี่น้อง สาธุ สาธุ สาธุค่ะแม่
ลงไหนได้ ลงนี่เหรอ ครับ ปล่อยปลา
เดี๋ยวเราไปสักการะขอพรเนาะค่ะ ท่านปู่ภุชงค์นาคราช ผู้เพิ่นให้โชคให้ลาภ แล้วก็ทำบุญสร้างปู่พญานาคราชเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนที่จะขอพรเปิดโชคลาภ เดี๋ยวทำบุญกันก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ไหว้พระก่อนเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้โชคดีเด้อพี่น้อง โชคดีร่ำรวยค่ะ คิดสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนารวดเร็วทันใจค่ะพี่น้อง กายวาจาใดเว้าบ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง น้อมส่งผลบุญ น้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆ บุญค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นองค์ท่านปู่ภุชงค์เนาะค่ะ ท่าน้ำเดี๋ยวจะลงไปตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ อยู่แม่น้ำเนาะค่ะพี่น้อง แม่ย่าทองศรี ป่าสัก แม่ก็ให้คือกันละโชค เดี๋ยวจะไปจุดอยู่ท่าน้ำเนาะค่ะ ขอเพิ่งบารมีปู่ภุชงค์นาคราช องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม่นางไม้ แม่นางตะเคียน มามื้อใดบ่มีค่ะ บ่ได้โชคลาภ งวดที่แล้วก็โตหนักพร้อมเนาะค่ะ 87 87 มันก็ตรงกันประมาณห้าหม่องที่ข้อยจุดธูป มันเป็นไปบ่ได้ดอก ที่จะจุดธูปแล้วได้ตัวเลขตัวเดียว ถ้าเพิ่นบ่ตั้งใจที่จะให้เฮาจริงๆ อะพี่น้อง บุญเท่านั้นค่ะ บุญที่จะนำไปเบิกเห็นตัวเลขโชคลาภ ผู้ใดมีโชคมีลาภแล้ว ก็อย่าลืมทำบุญเนาะค่ะ สิ่งเดียวที่เจี๊ยบเวลาให้โชคลาภ สิ่งเดียว ถ้าผู้ใดติดตามเจี๊ยบน่าจะคุ้นเคยดี ขอแค่ร่วมกันทำบุญสร้างบารมี บ่แม่นว่ามีโชคมีลาภแล้วเงียบ ถ้าเงียบเจี๊ยบก็เงียบคือกันค่ะ เพราะว่าคนชื่อเจี๊ยบถูกหวยก็ตั้งแต่ปีใหม่มาก็บ่ทันหลุดเนาะค่ะ ถ้าบ่เชื่อก็ถามเอฟซี แล้วก็ผู้เพิ่นติดตามได้เลยค่ะ มันบ่มีไผมาให้โชคลาภเฮาตลอดหรอก เฮาก็ต้องสร้างให้โตเฮานำ บุญบารมี จะมารอขออย่างเดียวบ่ได้ ต้องเฮ็ดต้องสร้างนำค่ะพี่น้อง บ่มีไผนอนอยู่เฮือนแล้วเบิ่งโทรศัพท์แล้วมันมีโชคมีลาภดอก ใดๆ ก็ตามแต่เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาร่วมทำบุญสร้างบารมีนำกัน ก็ขอให้คิดสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนา ถ้าบ่เหลือแบบ ถ้าบ่เหนือแฮงกรรมอีหลีมันก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวไหว้พระแล้วก็ลงไปตั้งจิตอธิษฐาน ขอพร ขอโชคขอลาภ โดยเฉพาะโชคลาภแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่มาค่ะ เตรียมธูปมานำ ไปจุด ขอแนวทาง ผู้ใดอยากเปิดดวง อยากมีโชคมีลาภ ต้องมาสักครั้งหนึ่งค่ะ วัดแก่งคอย สถานที่ที่มากด้วยโชคลาภค่ะพี่น้อง ตัวเลขมื้อนี้แม่นแน่นอน ถืกแน่นอน ข้อยให้เบิดแหละ ผู้ใดทำบุญ ผู้ใดบ่ทำบุญก็รอไปก่อนค่ะ มื้อหวยออกจั่งว่ากันใหม่ ตั้งจิตตั้งใจ แล้วก็อธิษฐานจิตไปพร้อมๆ กัน แล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันเนาะ
ดอกไม้ธูปเทียนทางด้านนี้เลยค่ะ
น้ำมา จะกรวดน้ำเลย
แม่ขอธูป 16 ดอกได้ไหม
ได้ค่ะ นะ
สาธุค่ะ
เดี๋ยวเอาตรงนี้ให้ก็ได้
น้อมจิตน้อมใจน้อมอนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมๆ กันค่ะพี่น้อง ทุกๆ ครั้งที่มาก็ได้รับความเมตตาจากท่านปู่ภุชงค์นาคราช องค์ปู่ที่เจี๊ยบนับถือเนาะค่ะ ในเรื่องสมาธิแล้วก็กรรมฐานทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สิ่งใดที่พี่น้องติดขัดอยู่ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จรวดเร็วทันใจเด้อพี่น้อง
เชิญ
สิ่งใดมันติดมันขัด
ทุกท่านนะคะที่ได้เดินทางมา
ถ่ายให้ใหม่แน่อีกเทปนะ
ศรีประสักอยู่ที่ถ้ำนาคา
สิ่งใดที่มันติดมันขัดอยู่ก็ขอให้พี่น้องผ่านพ้นไปได้ราบรื่นเด้อพี่น้อง เสียงค่อนข้างที่จะดังแน่เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งแนวทางโชคลาภเนาะค่ะ ว่าท่านปู่ภุชงค์นาคราช ท่านปู่ยสมันนาคราช บริวารนาคราช ปู่นาคราชใต้เมืองบาดาล เพิ่นจะให้ไปในทิศทางใดเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้กำลังสร้างท่านปู่ศรีสัตตนาคราช ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาทำบุญสร้างองค์ปู่องค์ย่าร่วมกันเนาะค่ะพี่น้อง การที่เฮาสร้างองค์ปู่องค์ย่าสามารถหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้เฮาได้เนาะค่ะ
ปู่ภุชงค์ก็อยู่ทางด้านนี้ได้เลยค่ะ ขอเชิญนะคะ ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วจะไหว้พระพุทธไสยาสน์ก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนได้เลยนะคะ
ถ้าเฮาตั้งจิตตั้งใจที่จะสร้างบุญบารมีโชคลาภบ่ต้องห่วงค่ะ ท่านปู่ท่านย่าพญานาคราชให้เฮาอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นเจ้าภาพสร้างบัลลังก์ขององค์ปู่ภุชงค์นาคราช ก็ขอเชิญได้เลย
เอาให้คนซาคนลือเด้อปู่ งวดนี้ อีกจักงวด
ก็จะสร้าง
มายามใดบ่มีคำว่าบ่ได้
เสียนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน
มาตามสัจจวาจา ลูกได้โชคได้ลาภ มื้อนี้ลูกกะกลับมาทำบุญสร้างบารมีให้ปู่ร่วมกัน
แล้วก็ตลอดไปค่ะ สาธุ สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ
เดี๋ยวค่อยส่ง
อันนี้ก็จะเป็นเนาะค่ะ ที่ประดิษฐานเนาะค่ะ ของท่านปู่ภุชงค์นาคราชเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจิ๊บตัดให้อีกแน่คลิปหนึ่ง เดี๋ยวเจี๊ยบจะจุดแนวทางโชคลาภเนาะค่ะ แล้วก็ลงไปแม่น้ำเนาะค่ะ เพื่อที่จะตั้งจิตอธิษฐานขอพรเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องอยากได้หยังก็สามารถร่วมตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อมๆ กันได้เนาะค่ะ จั่งใดก็ได้ค่ะ ผู้ใดศรัทธาก็ผู้นั้นได้ ผู้ใดบ่ศรัทธาก็บ่ได้ ก็ขอให้แตกสามโตตรงบนล่างเนาะค่ะ งวดนี้ แต่เจี๊ยบเชื่อว่าได้ เพราะว่าก่อนที่จะเดินทางมากะ มันก็ขึ้นแต่ในนิมิตเนาะค่ะ ว่าต้องมานี่ มานี่ มานี่ เจี๊ยบเชื่อว่าท่านปู่ภุชงค์นาคราช ปู่นาคราชทุกๆ พระองค์ที่เพิ่นอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ เมืองบาดาลแห่งนี้ เพิ่นต้องให้มาเอาโชคเอาลาภอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบตั้งใจที่จะนำเงินทรัพย์ที่เบิกจากท่านปู่ไปสร้างบุญบารมีอย่างเดียวค่ะ บ่คิดที่จะเอาไปเฮ็ดในสิ่งที่บ่เกิดประโยชน์ค่ะพี่น้อง คิดอยากทำบุญสร้างบารมีอย่างเดียว คนชื่อเจี๊ยบ ลูกหลานปู่พญานาคราช ลูกหลานปู่องค์ดำ กัณหาโคตมะ คิดอย่างเดียวคือสร้างบุญบารมีค่ะ เดี๋ยวรอให้เพิ่นไหว้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาจั่งไปไหว้ รอคิวแป๊บหนึ่ง ตรงนั้นก็จะเป็นท่าน้ำเนาะค่ะพี่น้อง ท่าน้ำที่เฮาจะลงไปตั้งจิตอธิษฐานจุดธูปไว้ทุกๆครั้ง จะต้องไปอธิษฐานจิตตรงท่าน้ำเนาะค่ะ เชื่อว่าเป็นทางเที่ยวทางขึ้นเนาะค่ะ ของท่านปู่ภุชงค์นาคราช ท่านปู่นาคราช ผู้เพิ่นคอยรักสมรักษาอยู่ ณ วัดแก่งคอย อยู่สถานที่แห่งนี้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องเชื่อ พี่น้องศรัทธา พี่น้องก็ได้ ผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะค่ะ รอให้พี่น้องสายบุญเพิ่นไหว้ก่อนเนาะค่ะ จั่งใดเจี๊ยบก็มั่นใจพี่น้อง มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลขธูป บางคนก็บ่เชื่อเนาะค่ะพี่น้อง เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องแนมบ่เห็นก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะ แต่ก็บ่มักก็ขอให้เลื่อนผ่านแค่นั้นเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบก็บ่อยากจะเว้าหยัง แต่ชีวิตข้อยมันยิ่งกว่าถืกรางวัลที่ 1 ข้อยเว้าต่อหน้าปู่เลย เงินที่ข้อยได้จากการทำงานบ่สู้เงินที่ข้อยได้จากโชคลาภ มันบ่มีไผให้เลขถืกคู่งวดดอก ปีที่แล้วหลุดจักงวด ก็น่าจะฮู้จะเห็นกันอยู่รัฐบาล ปีนี้ยังบ่ทันหลุดเนาะค่ะ ตั้งแต่ปีใหม่มายังบ่ทันหลุด ก็ให้นับเบิ่งจักงวด เดี๋ยวเฮามาตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ ให้ท่านปู่ภุชงค์นาคราช แล้วก็องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม่นางไม้ แม่นางตะเคียน ดวงจิตนาคราชทุกๆพระองค์ค่ะ ขอให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่ตั้งจิตอธิษฐานกับเจี๊ยบไป ณ ตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอให้สมหวังทุกประการค่ะ ใดๆก็ตามแต่ สิ่งใดที่เกิดขึ้นบ่ดีกับพี่กับน้อง ก็ขอให้บุญกุศลมื้อนี้ดลบันดาลให้พี่น้องพบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งใดที่คิดอยู่ ก็ขอให้มารวดเร็วทันใจค่ะพี่น้อง น้อมจิตน้อมใจน้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญให้ทุกๆท่านค่ะ สาธุ เพิ่นมาจุด
เชิญนะคะ ดอกไม้ธูปเทียน
เพิ่นบอกว่าให้ลงไปอธิษฐานจิตอยู่น้ำ จั่งเอาขึ้นมาจุด ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้ แต่ผู้ใดศรัทธาคือเจี๊ยบก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะ งวดนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภ ผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้วิดหนี้วิดสิน หมดหนี้หมดสินค่ะพี่น้อง สิ่งเดียวที่คนซื่อเจี๊ยบขอ ก็คือเวลามีโชคมีลาภ ก็ร่วมกันทำบุญสร้างบารมีแหน่เนาะค่ะพี่น้อง แค่นั้นล่ะ ข้อยขอมีโชคมีลาภก็ร่วมทำบุญสร้างบารมี เพราะว่ามันบ่แม่นบุญบารมีเฮาดอก การที่เฮาแบบได้โชคลาภจากคนอื่น มันคือบุญบารมีของเขา เขาให้เฮามา เฮาก็ซ่อยเขาสร้างแหน่เนาะค่ะพี่น้อง เมตตาต่อกันค่ะ นะเมตตา นะเมตตา นะเมตตาเนาะค่ะพี่น้อง รวยอย่างเดียว รวยโชคลาภพร้อม ผู้ใดที่มีเมตตาต่อคนอื่น ผู้ใดที่แบบจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล โอ้ย บักหล่ากะเล่นคักเล่นแน่แท้น้อน้ำ อันนี้ก็จะเป็นท่าน้ำเนาะค่ะ บางคนก็ถามว่าปู่พญานาคราช แม่ย่านาคราชเนาะค่ะ เพิ่นอาศัยอยู่หม่องใดแหน่ เพิ่นอาศัยอยู่ทุกที่ค่ะ บ่ว่าจะเป็นน้ำ หรือว่านำถ้ำ นำเขา บนอากาศมีเบิดเนาะค่ะพี่น้อง สิ่งเดียวที่จะนำมาเบิกเป็นตัวเลขโชคลาภก็คือบุญ บุญและบารมีที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างค่ะ เจี๊ยบเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะมักอยู่ในน้ำเนาะค่ะพี่น้อง บ่ค่อยมักอยู่บนบกดอก บรรยากาศเนาะค่ะ อันนั้นก็จะเป็นบรรยากาศข้างบนเนาะค่ะ ก็จะมีองค์ท่านปู่แล้วก็องค์แม่ย่าเนาะค่ะ ที่เพิ่นกำลังสร้าง ตอนนี้กำลังสร้างฐานท่านปู่ภุชงค์นาคราชเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีโชคมีลาภแล้วอย่าลืมทำบุญร่วมกัน หรือว่าจะทำบุญกับทางวัดโดยตรงก็ได้เนาะค่ะ ถ้ามีโชคมีลาภเนาะค่ะ ขออย่างเดียวพี่น้อง มีโชคมีลาภแล้วให้ฟ้าวทำบุญ เพราะว่ามันเป็นเงินฮ้อน ผู้ใดที่รับปากอิหยังเจี๊ยบไว้ ถ้ามีโชคมีลาภแล้วจะทำบุญ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะ แต่คนเฮาก็ต้องรักษาสัจจะเนาะค่ะ ถ้าเฮาบ่มีสัจจะนะ เทวดาเพิ่นก็บ่อยากซ่อยดอก เดี๋ยวอธิษฐานจิตก่อนเนาะค่ะพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโต สิกลับมาสร้างฐานให้ปู่ภุชงค์เด้อ ปู่ซอยลูกหลาน ตกใจหมด ดีบ่ช็อกตาย ไปค่ะพี่น้อง ขึ้นไปจุดตัวเลขค่ะ ปกติแล้วก็จะพาเข้าถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็อาจจะบ่ได้ลงถ้ำเนาะค่ะ เพราะว่าจะเดินทางไปอีกวัดต่อๆ ไปเนาะค่ะ แล้วแต่บุญสัมพันธ์ ตอนนี้ยังบ่รู้ว่าจะไปวัดใด เพราะว่าปกติแล้วก็ลงถ้ำบ่อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาจุดแค่ตัวเลขโชคลาภเนาะค่ะ เดี๋ยวมีโชคมีลาภกลับมาทำบุญสร้างปู่พญานาคราช แล้วก็สร้างฐานปู่ภุชงค์นาคราช ผู้เพิ่นให้โชคลาภค่ะ ผู้ใดอยากชีวิตเปลี่ยนลองลงมาอธิษฐานจิต แล้วก็ไปขอโชคลาภกับปู่เบิ่ง เปลี่ยนแน่นอนค่ะ คนที่จะจุดธูปตัวใดล่ะ ออกเป็นตัวเลข ถ้าเฮามีบุญบารมี เฮาซื้อตัวใดก็ถืกพี่น้อง จุดธูปตัวใดก็ออก หยิบหวยตัวใดมันก็ออก
น้ำยังไม่ลงมาเท่าไหร่
งวดนี้ผู้ใดมัก มัก 5 เนาะค่ะ งวดนี้มัก 5 มัก 5 ผู้ใดมัก 5 ก็ไปวิ่งไปรูดเอาเด้อ หม่องเจริญเจริญข้อยบ่ค่อยไปดอกพี่น้อง ไกลปานใดก็ได้มา แต่ข้อยเชื่อว่าข้อยมาข้อยได้สามโตพร้อม งวดนี้ สองโตบ่เอาดอกค่ะ เพราะว่าถืกดูแล้ว